You and I, you and I, you and I, you and
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนกสายพันธุ์ที่ชื่อว่าค็อกคาเทลค่ะ นกค็อกคาเทลเนี้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ มันมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย มีความยาวแค่ สิบสอง นิ้วเองค่ะ ไม่ใหญ่มากจนเกินไป มีน้ำหนักรวมประมาณ เก้าสิบ กรัม หรือว่าโดยเฉลี่ยที่ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ อาหารของนกพวกนี้นะคะ ที่เขาทานได้เนี่ยก็เป็นพวกเมล็ดพืช เมล็ดพืชต่างๆนี่แหละค่ะ เราเข้าไปที่ร้านขายอาหารสัตว์ก็บอกเขาได้เลยว่า เป็นพี่คะไปซื้ออาหารของนกเลิฟเบิร์ดหรือของนกค็อกคาเทลก็ได้ค่ะ ยังไงเขาหยิบให้ได้อยู่แล้วค่ะ นอกจากพวกเมล็ดพืชต่างๆ เช่นเมล็ดทานตะวัน ข้าวฟ่าง มิลเล็ต ข้าวฟ่างญี่ปุ่น ข้าวเปลือกเม็ดเล็ก ข้าวโอ๊ต ข้าวสาลี พวกนี้นะคะ เขาก็ยังทานอย่างอื่นได้อีกนะคะ ไอ้ที่เขาชอบทานก็เช่นอย่างเช่น กะเพรา ใบมะรุม ฟ้าทลายโจร ตะไคร้ หญ้าขน ข้าวโพดค่ะ อ้อ แล้วค็อกคาเทลเนี่ย เขาก็น่ารักมาก เขาทานสามารถทานขนมปังได้ด้วยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ลองดูนะคะว่าเขาน่ารักแค่ไหน
품에 가득히 안고 파란 하늘을 날고 싶어
นอกจากพวกเมล็ดพืช แล้วก็พวกผัก พวกผลไม้เล็กๆน้อยๆที่กล่าวไปขั้นต้นนะคะ เราก็ยังมีพวกกระดองปลาหมึก เปลือกหอยป่น ทราย ดินโป่ง ผงชมพู อาหารไข่ผง อาหารอัดที่เป็นเม็ดนะคะ สำหรับนกค็อกคาเทล แล้วก็พวกวิตามินน้ำ วิตามินผงต่างๆ ที่สามารถให้เขาได้ด้วยค่ะ พวกนี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย เขาจะได้เป็นนกที่น่ารัก แล้วก็อยู่กับเราไปนานๆไงคะ จริงไหมคะ
을 때였죠. 사랑에 빠진 듯 어지러웠고 밤새워 고민
ค็อกคาเทลเนี่ยเลี้ยงไม่ยากหรอกค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องมีวินัยในการทำความสะอาดภาชนะที่ใส่น้ำใส่อาหารของนกนะคะ ตากให้แห้งก่อนนำมาใส่อีกรอบ อันนี้ต้องทำทุกวันนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดพื้นกรง เช่นเปลี่ยนกระดาษรองที่ทำให้มันสกปรกนะคะ แล้วก็หนึ่งสัปดาห์เราควรทำความสะอาดกรงด้วยการให้มันปลอดมูลสัตว์ที่อยู่ในตามติดตามซอกกรงนะคะ ทำความสะอาดของเล่นภายในกรงนะคะ และส่วนทุกเดือนนะคะ เราก็ควรเอากรงเนี่ยมาล้างฆ่าเชื้อโรคด้วยน้ำสบู่หรือเดตตอลผสมเจือจางนะคะ ก่อนนำไปตากแดดให้แห้ง แค่นี้ค็อกคาเทลของเราก็จะไม่มีเชื้อโรคแข็งแรง แล้วก็อยู่กับเราไปได้อีกนานๆเลยค่ะ
나와 함께 만들어가 요. 상상 속에 그린 세상을 아무도 없고 눈물도 없는 곳에서 내가 그댈 지켜줄게요. 그댈 품
เจ้านกค็อกคาเทลเนี่ยค่ะ เขามีความโดดเด่นที่หงอนของเขานะคะ เห็นไหมคะ หงอนเขาสวยมากเลย แล้วก็เป็นนกที่ไม่เสียงดังนะคะ มีเสียงที่นุ่มนวล เขาจะชอบผิวปากร้องเพลง ถ้าเราสอนเขาร้องเพลง เขาจะร้องเป็นเพลงให้เราฟังนะคะ เขาพูดได้นะคะ แต่ว่าเสียงชัดอะจะไม่ชัดเท่ากับนกแก้วชนิดอื่น คือพูดได้แต่ไม่ชัดเท่าไหร่ เจ้าค็อกคาเทลนะคะ ถ้าสมมติเราเลี้ยงเป็นนกเชื่องอะเขาจะชอบให้เราจับตัวลูบหัวเบาๆ แต่เราต้องเลี้ยงเขาตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นลูกนกเล็กๆเลยนะคะ เขาจะเชื่องและน่ารักกับเจ้าของมากเลยค่ะ อายุโดยเฉลี่ยของเขาเนี่ยถึง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลที่เหมาะสม เป็นไงคะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ
역 사 번 출구 앞에서 두 눈이 마주친 이상형의 남자 너무나 멋있어 너무나 멋있어.
ส่วนนิสัยของเจ้าค็อกคาเทลนะคะ มีนิสัยที่เรียบร้อยที่สุดในบรรดานกแก้ว คิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะตั้งแต่เลี้ยงมารู้สึกว่าเขาเรียบร้อยมากเลย ไม่ชอบเอะอะโวยวาย สามารถสอนให้เชื่องได้โดยง่าย มีความสามารถในการเรียนเสียงได้บ้าง ช่างจดช่างจำค่ะ แล้วก็ชอบร้องเพลง เจ้านกค็อกคาเทลเนี่ยนะคะ เมื่อเขาคุ้นกับเจ้าของหรือบ้านใหม่นะคะ เขาจะแสดงให้เรารู้เลยว่าเขาชอบอะไรและไม่ชอบอะไรเขาจะแสดงออกมาให้เราเห็นเลยค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงออกตามความรักในแบบฉบับของนกค็อกคาเทลค่ะ ส่วนความสามารถในการพูดและความฉลาดของนกค็อกคาเทลนั้นสูงกว่านกพิราบนะคะ แล้วก็นกหงส์หยกด้วย บางทีสูงกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางประเภทด้วยค่ะ
매일 지나던 이 길 위에서 나를 멈춰버린 그녀의 눈빛이 너무나 숨 막혀.
การที่เราอ่ะจะเลี้ยงนกค็อกคาเทลแบบเป็นคู่นะคะ มันเหมาะสมมากเลยสำหรับผู้ที่ต้องการดูธรรมชาติของนก แล้วก็ไม่มีเวลามากมายที่จะให้กับนก เช่นไม่มีเวลาเล่นกับเขาเยอะแยะ ทำให้เขาอ่ะจะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว นกที่อยู่เป็นคู่นะคะ มักจะไม่ค่อยเรียนรู้การพูด เขาจะใกล้ชิดกันเองมากกว่าที่จะใกล้ชิดกับเจ้าของ แต่สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงพวกนกเชื่องหรือนกลูกป้อนนะคะ เราก็สามารถเลี้ยงได้ เราก็สามารถเลี้ยงเป็นคู่ได้เหมือนกันนะคะ โดยการเลี้ยงให้เชื่องทีละตัว ตัวนี้เชื่องแล้วก็ค่อยเอาตัวใหม่เข้ามาเลี้ยงอีกตัวหนึ่ง เขาจะมีพฤติกรรมที่เรียนแบบตามกันค่ะ
어떻게 전해야 하는지.
혹시 혹시 그녀도 날 보고 있
I got a crush on you. 사번 출구 앞에서 Got a crush on you. 바로 그대 옆에서 망설이고만 있는 건지 나처럼 그대
สำหรับการแยกเพศของนกค็อกคาเทลนะคะ แน่นอนค่ะ แยกเพศที่ดีที่สุดก็หนีไม่พ้นการตรวจ ดี เอ็น เอ หรือการตรวจเลือดนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องไปให้ทางคลินิกหรือทางแลบเป็นผู้ที่ตรวจให้ เราต้องเจาะตัวอย่างเลือดนกไปให้เขาตรวจให้นะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะนกค็อกคาเทลอ่ะเขาสามารถแยกเพศได้ แยกเพศสำหรับนกค็อกคาเทลน่ะ สำหรับนกที่มีอายุประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนนะคะ ตัวผู้เนี่ยเขาก็จะชอบทำเสียงแปลกๆ เสียงกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่ในลำคอ หรือบางทีเขาก็จะทำเสียงสูงสูงต่ำๆเหมือนเมโลดี้เพลง หรือก็ร้องเสียงคำว่าชีวิตชีวิตชีวิต พร้อมกางปีกรูปหัวใจนะคะ เพื่อเป็นการที่จะจีบตัวเมียค่ะ ส่วนนกตัวเมียค่ะ มักจะร้องไม่ได้นะคะ จะร้องได้อย่างมากก็ดังแค่ วีดวีดวีด แค่นี้ละค่ะ แต่ก็มีบางตัวนะที่ร้องได้ เป็นเสียงคล้ายๆตัวผู้ แต่เปอร์เซ็นต์ก็อย่างน้อยมากเลยค่ะ อย่างเช่นนก ยี่สิบ ตัว จะเป็นตัวเมียที่ร้องเป็นเสียงตัวผู้ได้แค่สองตัว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องนี้มากนักหรอกค่ะ
윗집 여자 마주칠 때면 웃음 짓던 그 눈빛이
นกค็อกคาเทลนะคะ พร้อมผสมพันธุ์ และพร้อมวางไข่นะคะ เมื่อมีอายุประมาณหนึ่งปีนะคะ เราควรจะผสมพันธุ์ให้เขาในช่วงนั้นนะคะ ไม่ควรก่อนนั้นนะ เพราะว่าเขายังโตไม่พอค่ะ ก็ดูสิ เขามีอายุตั้ง สิบห้าถึงยี่สิบ ปีแน่ เนาะ ไม่ต้องรีบหรอก ถ้านกค็อกคาเทลพร้อมผสมพันธุ์กันแล้วนะคะ เขาก็จะมีการเคาะกล่องร้องจีบสาวแต่ถ้าหากตัวเมียไม่ยอมเนี่ย บางทีตัวผู้เขาก็จะอาจมีจิกมีทึ้งกันมั่ง แต่ถ้าสมมติว่า เรากลัวว่า เอ๊ะ ไม่ดีดีกว่า เราก็จับแยกออกจากกันก่อน หรือว่าเอารังที่เราแขวนไว้อะค่ะ เอาออกมาก่อนได้นะคะ ตัวผู้อะเขาก็จะลดความก้าวร้าวลงค่ะ ถ้าหากค็อกคาเทลเนี่ยเริ่มผสมพันธุ์กันแล้ว ก็แนะนำว่าเราต้องเพิ่มวิตามิน ลงในน้ำหรืออาหารให้ด้วยนะคะ จำเป็นมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นพวกแคลเซียมน้ำนะคะ จำเป็นสำหรับ ให้แม่เนี่ยเขามีการเสริมสร้างแคลเซียมเพื่อที่จะ เอ่อ ใช้ในการออกไข่ หรือเช่นกระดองปลาหมึกนะคะ อันพวกนี้ห้ามขาดเลยค่ะ วิตามินต่างๆด้วยเช่นกัน หลังจากที่เขาผสมพันธุ์กันแล้ว สิบแปด วันผ่านไป เราก็จะได้ยินเสียงลูกนกแรกเกิดค่ะ ได้ยินเสียงจิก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 เบาๆอยู่ในรังนะคะ เราก็ควรเพิ่มอาหารให้มากขึ้นนะคะ ให้นกเนี่ยเขาจะมีอาหารเนี่ยพอที่จะไปป้อนลูก อาหารที่จะไปป้อนลูกเนี่ย เราก็ควรจะให้เขากินแบบเคี้ยวง่ายๆแล้วก็ไปป้อนนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะเสริมพวกมิลเลตสเปรย์ ขนมปัง หรือพวกอาหารไข่นะคะ เมื่อลูกนกอ่ะอายุได้ประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ วัน สิบสี่ถึงยี่สิบ วัน เราก็พร้อมที่จะควักเขาออกมาเลี้ยงเป็นนกที่เชื่องได้อีกรอบนึง หรือไม่อย่างนั้นเราก็จะแยกเขาจากพ่อแม่อีกทีนึงตอนที่เขาอะลงรังกินเองเป็นแล้ว เราต้องมั่นใจนะคะ ว่าเขากินเองเป็นแล้วจริงๆ ไม่อย่างนั้นแล้วก็แย่เลยนะคะ
빨개지고 어딜 봐야 할지 시선을 돌리고만 마는 Maybe I'm in love.
두근거려 내 맘이 두근거려 순간 스캔들 때문에
순간 스캔들 때문에
그 눈웃음 속에
สีสันของนกค็อกคาเทลนะคะ พวกนี้มีสีสันเยอะมากเลย เราพูดถึงสีที่เราเจอกันบ่อยๆในท้องตลาดแล้วกันเนาะ อย่างเช่นสีแรกค่ะ เป็นนกสีนอร์มอนเทาค่ะ ส่วนนกสีที่สองค่ะ เป็นนกแก้มเหลืองค่ะ อันนี้เรียกสีลูติโน่ค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้ ตัวขาวทั้งตัวเนี่ยเรียกอัลบิโน่ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นสีชินนามอนค่ะ สีเขาจะอ่อนบางอบน้ำตาลนะคะ จะไม่ใช่สีนอร์มอนนะคะ จะออกน้ำตาลค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นสี pearl ค่ะ หรือสีมุกค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นแก้มเหลืองค่ะ สำหรับนกที่มีแต้มด่างๆอย่างนี้นะคะ เรียกว่านกพายหรือนกกั๊กค่ะ นกตัวนี้เป็นนกที่ไม่มีแก้มค่ะ เรียกว่านกหน้าขาว หรือว่านก white face ค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ ตาแดงจ๋าแดงเถือกมาเลย ตัวนี้เรียกว่านกสี fallow ค่ะ สำหรับนกตัวนี้นะคะ สีแก้มจะหวานๆ พวกนี้ชื่อว่านกสีแก้มพาสเทลค่ะ สำหรับนกตัวนี้นะคะ เป็นนกแก้มสีครีมค่ะ พวกนี้เป็นนกสีเงินค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นนกสี สีเงินตาแดงค่ะ หรือเรียกว่า Recessive Silver ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสีใหม่ๆ ที่ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะเนาะ ส่วนถ้าใครสนใจอ่ะ ก็เข้าไปในเพจใน Facebook ของเราได้นะคะ ใน Facebook Cockatiel Lover Cockatiel เพื่อไปศึกษาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมได้ทั้งเรื่องสีนกและการป้อนนกค่ะ
헷갈리지는 않아. 이게 사랑이라는 걸. 저기 끌리는 여자 그녀를
เทลเนี่ยนะคะ เราควรจะให้เขาเข้าคู่ผสมพันธุ์ออกไข่ และก็เลี้ยงลูกนะคะ ประมาณปีละ สองถึงสาม ครั้ง อย่ามากเกินไปกว่านี้เลยนะ สงสารเขา เขาก็เหนื่อยเป็น ไม่อย่างนั้นนะคะ พ่อแม่นกอ่ะจะอาจจะหยุดไข่ไปอีกนาน เนื่องจากว่าเขาขาดความสมบูรณ์ไป หรืออาจจะเกิดอาการไข่ติดท้อง แล้วก็อาจจะตายได้เลยนะคะค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ติดตามชมวิธีการเลี้ยงนกและดูแลนก หรือว่าเรื่องอื่นๆกับพวกเราเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook ที่ปรากฏอยู่นี้เลยนะคะ
건네기도 전 에
ยังไงก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
가까이 가 기 전에 멀어져 버리네.
뭐가 그리도 바쁜지 왜 그댄 날 느끼지 못 해.
자석처럼 나를 그쪽으로 당기네요. 그대는 어디까지 가야 나를 볼 건가요? Huh? What do you think about me, girl? Turn around.
Oh baby 나를 봐요.